Oh, Ồ, tội này nữa. Man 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 man. Ô, pet bò. สวัสดีสวัสดียำเสาทุกคนเอ้ยก็สู่องจุดเลยเก่าเทวะอยากนอนน้ำนิดนึตื่นเช้ามาแต่ว่ไมด้ต้องคลิปกระดอนนะเพราะน้องข้ามอยากขางานอ่ะมื่อกี้เทวะมีโอกาสไงก็เลยมาหลัดเสาหลอดดงแถวบ้านเลยทุกคนนะนกตัวร์ไล่อยู่เทวะเมื่อกี้มาหายิงนกนี่ก็เล่นไปนี่แหละเห็นบอกเสียงนก ไฟเข้ามาเบิ่งกันจะเริ่มกันเด้อทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ,จคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะโอ้เสียงนกเขากระไล่นี่อ๋ะหันแลยิงนกเขาเนี่ยแหละก็มาแต่ว,ว่าเขานำจ้าปาก็เริ่มสุกแล้วทุกคนเด้อแต่พี่น้องก็บ่จักคือกันเนาะสุกบ่สุกไ,ไอ้มาเนี่ยหละเข้าวด้งเดี๋ยวนี้เป็นไง มนานี่นเนาะนกหลายอยู่เถอะก็เล่นก,กันหลายทุกคนเพราะว่าเห็นนกเขาตัวนมันห่องอ่ะนะ giờ sẽ bay bằng cái cái bừng quá Mình đang nhổ bỏ phải, cả tất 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 cả xếp cả mà nè

xuống khá là tôi đã một khẩu ô mình chụp bài chứ không chụp lùm vô tôi nào bài chứ không thử những mình đó tốt xây nóc mình chụp tôi đi là cái mi nóc này อยู่ไกลๆมันนกกระเรีก็บินผ่านมาเลยแต่เร่งใส่ตัวนี้นะตัวมัน,นมแล้วทุกคนเด้อไปมาเนี่แต้มแดงจะบอกเปิดคลิปมากก็ได้นะไปมาเนี้นึกว่าสีอะไรไปมนพี่น้องนี่เด็กมันเอาอยู่เปิดทำกระเป๋านี่เด็กนี่อยู่บนนี่นั่งอยู่นี่เองก่อน นนี่นะหนุกก็โอ้โหบดปลายนะดีโผล่ต้อนร้อนนะบัดแกโหูตัวนี้ด้วยทุกคนโผล่ระยะก็ประมาณความสูงก็หูลอยประมาณลอยบ่หอดลอยประมาณแปดสิบหรือเก้าสิบความสูงกกตัวนี้สูงขนาดฮะแต่ประมาณแหละไปมาเนี่ยตอนนี้นกเขาจะอยู่มักอยู่อัน พวกใหม่หลอนนะครับนสอวสาวแต่ว่าบูเห็นสวนมันอยู่วนี้สวดมีตะนนนีหรืสวนกล้วยอะไปต้นา้ไปแหละ Ô oh, nhìn petpong. Bid lấy được con đấy. nước một pet liền, cho chu gà nhìn. Thời pet petpong mất mượn này, Tôi xăm nhìn bọn. Oh, bắt là. Mà lò mâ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  lò เน้นเขาเลยเน่ยมันจิมลงเน็คโาเป็ดเขาเลี้ยงแต่เป็ดบวกกายิงมันเออแหละเพราะว่ามีโซนเขาไปเนี่ยจ่แท้เป็ดปองเอา้าเดี๋ยวหยัดปืนทาก่อนจนมันลงโอ้อยเป็ตเดตาเสียได้แห้งอะไรเน็คโาเป็ดเขาเลี้ยงนี่ตัวเองจะอยู่นี่พุ่งเท่านาน มันเออยู่มันก็หน่มันเกิดมันอยูนะ่มันอะเป็ดกันนี่ระยะประมาณชาเม็ดนะม้านนี่ัดไปยิงโตไก่นะโบถือพอมันเส้นนะนะหนึ่งว่าเป็ดเขาเลี้ยงหนึ่งว่าเขาก็คือว่าแหละมีสวนเขาต้นอันนี้ก็สวนมันก็สวนเขาเพราะว่าเขานอนนานะพอจะว,ว่าเป็ดปอ,งเป,ปองเป็ดปลาอยาถึกเป็ดชาวบ้านแหละยิงแหละ มันถึกเราจะมันผิดกันนะทุกคนายามันะโมเมนต์กองน้ำตวน,นั้นก็พามันยิงเพราะยันแต่มันบินยิงเลยแบบเบอร์ได้แน่เลยนะ <c oughs> โค้ชบอสตาธบิดน,น่ะเห็นแล้วมันซึ่งอยู่ฮะนึกงลกา,หา,หาลูกเป็ดเขาหนานาลูกเป็ดกับบางโตกับมันเป็นชีดำดำเนี้ยมเๆวเนี่ยแต่ดูเขาหนึ่งบินขึน้นเอ้กู บ่ทันได้เฮ็ดหยังซํานั้นมันนึงมากก็เฮาตื่นเต้นหลายตอนมันบินก็2มากกเฮานึกว่าเป็ดของอันสบานบทชวนเขาเอ้าย่บ่แม่นของบมันข้าวเป็ดนะมันข้าวมันข้าวมันบ่แซ่บหายิงนกนี่ก็เล่นแล้วสอนี่ฝึกเข้ามันอดับจักจักโตแหละเว่า อาดับสองตัวนะสามตัวนะบุลดแหละตัวเขาใส่ลูกหวานไปมันพุ่งละอย่างครับพุ่งละละเลาะแถมหวยแค่ยังเพราะว่าบนนี้มันเป็นอันพายร่วมแล้วมันน้องร่วมนะทุกคนแล้วมันพกมากไม่พกเป็ดมันอาศัยนอนตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนใช่ได้ไปมันเหี้ยอะไรกระนกนกกระแทนหน่อยตัวันไก่เนี่ย เน <you> <t> ี้ยมอดพี่ล่ะคนหาดอกนิงอกเขานะโอ้ตอนนี้กดบิเลนแต่พวกอันพวกไม่รอน่าจะเป็นนกไม่เกะกาอยู่ระยะประมาณห้าร้อยเมตรพูดอไรอีกหรือพูดจะได้เป็ดนะหวละฮ่าก็พลาดแล้วเขาหนึ่งว่าเป็ดเขาอย่าเป็ดพออีสม แต่ก็นึกว่าเป็ดอันพวกไอ้คงเพราะว่าชวนเขาอยู่หันนะแต่เป็นยิงถึกเป็ดหมูุงไล้วเนาะหมูงจะได้เงินเท่าล็ก็แชรนเขาเนี่ยย้ำเพราะว่าพวกเป็ดอันนี้มันอยู่ตั้งแต่เมื่อวานมันนอนอยู่หันเลยยกเป็นหมูลายขนาดก็นึกว่าเป็ดขาเจ้า อ้าวเไียบินบนเดินอีกบ่ต้องถอยบ่ได้ก็บ่เ้าตัวใหม่เป็ดมันบ่แส่มันข้าวเขื่อนนั้นบ่ได้ยิ่งขนาดบ่จก thân bay leo chỉ làm sao nữa, người ta đây à. Tất cả bố tắc bố nữa, đây ta าจะเถิกมางทีก็บ่เถิกตัวนะเห็นยังต่มจอดลงมาเพเฮาก็บ่ต้องอดิบทาเพราะว่าอยู่ยิ่งกอยู่บนยิ่งมันหกพอน่าเถิกนะเือเิเห็นจอด่จักเมื่อไงทุกคนน่ะยิ่งเถิกนกนแบบบนหกนะคําบ่แม่นนกกแลวพมันอยู่สูงมัน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn gọi nhìn là nó chỉ đấy Phụ ngụ nhảy thường là nhân chờ đấy À, Mấy cái à, này nhìn phạt bài thuộc phần dù cảnh thêm vô hộp ở đây ra Nhìn แต่กะบ่ได้ันสุดท้ายเธอว่าลุกปองลุกปืนมไ่ได้มึดมดตะมอนเลยกับมันอันนี้ก็ประมาณสวยล้วเจ็ดม่งกว่าสิเขาแปดม่งนก็วา่ลาละนกกระทยอยออกไปหาอยู่หากินแล้วมันมัน,น,กกนยย 5, 5, 5, ด,นนดำสวยนกนก็มดเลยได้ไดตายบ้านหมดมองสิกับบ่ได้ยังเลย แต่คือวาพีกันนะทุกคนมีตระหนกมีตนกมีตระศีนมันนะนกเขาโคตรง่ายเลยตัวได้ตัวเต็มเดียวมันนะโหห้องอยู่ฮนะสำเร็จแล้วทุกคนเลยหาอยู่หา,หากินมันเลก็ได้ตัวเดียวนะมันตัวเดียว,วไ,ไปมือใหม่อีกจะให้ได้ลายกว่าเกา่า แต่มื่อน้หานลูกปืนลูกปืนนี่างงี้ยก็บเบอรนะ์มดนะหมดแคมอนบมมีมอนยัดเนี่ยคือวางเลยไปต่อบ่ได้ทุกคนนะแชร์กดติดตามหแล,และหลักๆนะหล้กก็เขาเบิ่งกันด้นแะน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ยอดสมองมันผ่านนะทุกคนแล้วกะยอดอันผู้ติดตามนะอืมเป็นกำลังใจให้บอลจึงหเหกเลยนะเด้อทุกคนเด้อถืว่านกาล พอกันวิดีโอหน้าทุกคนเด้อวิดีโอนี้ก็จะได้ยางเมื่อก่อนมันสวยแลยไปละวิดีโอนะเช็ดให้มันกว่าเก่าเด้อรอรุ่นนํากัน EP หน้าเาสิได้กว่าเก่าแน่นอนันคมันเฮ็ได้แต่มื้อนี้มันพลาดเอ้านลเด้อพี่น้องเอ้ย